พระธาตุดอยตุง สูงเด่นเป็นสง่า สวนศรีนครินทร์ เลื่องลือชื่อนี้ สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี พระนามนี้สมเด็จย่าห้าแผ่นดิน ทรงเป็นที่รัก ของชาวเหนือทั่วลา อีกชาวประชา รำลึกทั่วแผ่นดิน พระมหากรุณาธิคุณพระองค์ให้คนไทยได้อยู่กิน บุญแผ่นดินที่มีย่าผู้ปรีชา
การเป็นพยาบาลตามรอยสมเด็จย่า เราได้สัมผัสถึงความผูกพันที่ยิ่งใหญ่ เรารู้สึกว่าเรากำลังสานต่อปณิธานของท่าน ทุกครั้งที่เราสวมชุดทำงาน หรือชุดขาว เราไม่ได้แค่สวมเครื่องแบบ แต่เรากำลังสวมความหวัง ความเมตตา ที่ท่านเคยมอบไว้ให้แก่ประเทศ สมเด็จย่าท่านเป็นที่รักของพยาบาลไทย และความรักนี้เองทรงเป็นพลังให้เรายืนหยัดอยู่เคียงข้างประชาชนในทุกสถานการณ์ อย่างเช่นในสถานการณ์โควิด สิบเก้า เราได้เห็นการช่วยเหลือของวิชาชีพพยาบาล แพทย์ ทุกๆองค์กร รวมถึงประชาชน ที่ได้มีความรักความผูกพัน แบ่งปันกัน ต่อสู้ฝ่าฟันสถานการณ์โควิดไปด้วยกัน